วิธีตั้งค่าซ่อนรายชื่อเพื่อนใน Facebook รูปแบบใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการซ่อนรายชื่อเพื่อนนะครับใน Facebook รูปแบบใหม่นะครับผมจะมีวิธีการทำยังไงนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมกันก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะกันให้เรานะครับเปิด Facebook ของเราขึ้นมานะครับผม จากนั้นนะครับให้เราไปที่3ขีดตรงนี้นะครับหรือรูปโปรไฟล์นะครับผมพอเข้ามาหน้านี้นะครับให้เราไปที่ฟันเฟืองนะครับกดเข้าไปที่ฟันเฟืองนะครับผม พอเข้ามาหน้านี้นะครับให้เราไปที่แว่นขยายนะครับกดที่แว่นขยายครับ แล้วให้เราพิมพ์นะครับคำว่าใครสามารถดูเพื่อนเราใน Facebook นะครับผม จากนั้นก็จะขึ้นเมนูต่างๆขึ้นมานะครับให้เราไปกดที่นะครับใครสามารถเห็นรายชื่อเพื่อนของคุณได้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปกดตรงปุ่มสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นเลือกกลุ่มเป้าหมายมานะครับผม ก็ให้เรานะครับเลือกนะครับต้องการที่จะให้ใครนะครับเห็น รายชื่อเพื่อนของเราใน Facebook นะครับผม สำหรับใครที่ไม่ต้องการให้ใครเห็นรายชื่อเพื่อนของเรานะครับก็ให้เลือกเฉพาะชั้นเหมือนกับของผมเนี่ยนะครับ โอเคนะครับพอเราเลือกเสร็จก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับผม ก็สามารถย้อนกลับออกจาก Facebook ไปได้เลยนะครับโอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็มาแนะนำนะครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยละกันไว้เจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ